เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ เนี่ย มันมีจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดวัดใจเลย เป็นจุดที่ตัดสินได้เลยว่า บริษัทจะได้กำไรมหาศาล หรือจะขาดทุนย่อยยับตั้งแต่ยังไม่เริ่มสร้างด้วยซ้ำ จุดนั้นก็คือการประเมินราคางานระบบไฟฟ้านี่แหละครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเส้นทางของคนทำหน้าที่นี้กัน คนที่ต้องเดินบนเส้นด้ายที่บางเฉียบระหว่างความแม่นยำกับประสบการณ์ ไปดูกันครับ เอาละครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพใหญ่ ๆ เลยนะครับ ว่าไอ้ศาสตร์และศิลป์ของการประเมินราคามันเป็นยังไง จากนั้นก็จะพาไปดูวิธีการทำงานแบบต่างๆ ทั้งแบบคร่าวๆ และแบบละเอียดสุดๆ ไปจนถึงเครื่องมือที่ใช้ และปิดท้ายกันด้วยขั้นตอนที่สำคัญมากๆ คือการตรวจสอบขั้นสุดท้าย เหมือนเป็นด่านสุดท้ายก่อนส่งงานเลยล่ะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ความท้าทายที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานที่สุดของคนประเมินราคาทุกคนคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือการเดินบนเส้นด้ายบางๆ ที่ข้างหนึ่งคือการได้งาน และอีกข้างคือการขาดทุนครับ คือมันเป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเสนอราคาสูงเกินไป แน่นอนว่าคู่แข่งก็คาบงานไปกิน อดได้งานชัวร์ๆ แต่ถ้าเสนอราคาต่ำไปล่ะ โอเค อาจจะได้งานมาก็จริง แต่ก็เหมือนกับเรากำลังพาบริษัทเดินเข้าสู่กับดักขาดทุนแบบไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นการหาจุดที่มันพอดีที่สุดเนี่ย มันเลยเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องใช้ประสบการณ์สูงมากจริง ๆ ครับ ถ้าจะให้คำนิยามแบบเข้าใจง่าย ๆ นะครับ งานประเมินราคางานไฟฟ้าเนี่ย มันก็เหมือนงานนักแปลดีๆ นี่เองครับ แต่ไม่ได้แปลจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่งนะ แต่เป็นการแปลภาพจากแบบแปลนทางวิศวกรรมที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ให้ออกมาเป็นภาษาของตัวเลข หรือก็คือต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ผู้บริหารจะเอาไปใช้ตัดสินใจทางธุรกิจได้นั่นเองครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเขารับมือกับความท้าทายที่ว่านี้กันยังไง คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีการประเมินราคาอยู่ 2 แบบหลักๆ เลยครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันต่างกันคนละขั้วเลยนะ แล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันด้วย ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ แบบแรกคือการประเมินแบบคร่าวๆ หรือ rough estimation อันนี้จะเร็วมาก เหมาะสำหรับช่วงแรก ๆ ของโครงการเลย ที่แบบแค่อยากรู้ตัวเลขกลมๆ เพื่อดูความเป็นไปได้ หรือวางงบเบื้องต้น แต่ถ้าจะเอาจริงแล้วนะ จะยื่นซองประมูลงานแข่งกับคนอื่นเนี่ย ต้องไปแบบที่ 2 เท่านั้นครับ คือการประเมินแบบละเอียดหรือ detailed estimation ซึ่งแน่นอนว่ามันใช้เวลานานกว่ากันเยอะมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความแม่นยำที่สูงปรี๊ด ซึ่งจำเป็นสุดๆสำหรับการสู้ราคาในโลกธุรกิจจริงครับ และไอ้การประเมินแบบคร่าวๆที่ว่าเร็วเนี่ยเขาทำกันยังไง มันมีกฎเหล็กง่ายๆอยู่ข้อหนึ่งครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะ ต้นทุนของงานระบบไฟฟ้าทั้งหมดในอาคาร มันจะอยู่ที่ประมาณ 10-15%ของค่าก่อสร้างทั้งหมดของโครงการนั้นๆ ตัวเลขนี้แหละครับ เป็นเหมือนสูตรลัด เป็นเข็มทิศที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมงบประมาณได้แบบเร็วมากๆเลย เอาละครับ จากการประเมินแบบคร่าวๆ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกการประเมินแบบละเอียดกันบ้าง ซึ่งหัวใจของมันเลยก็คือขั้นตอนที่เรียกว่าการถอดแบบหรือ taking off ครับ ถ้าให้พูดง่ายที่สุดนะ มันคือภารกิจในการไล่นับของทุกชิ้น ไล่วัดความยาวทุกเส้นจากในแบบแปลน คือต้องเก็บข้อมูลให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย กระบวนการถอดแบบเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันนะครับ หนึ่งเลยคือต้องเช็คแบบแปลนก่อน ต้องแน่ใจว่าแบบที่เราได้มา มันครบถ้วนสมบูรณ์ เหมือนเช็คแผนที่ก่อนออกเดินทางนั่นแหละครับ 2. เริ่มภารกิจนับครับ คือนับทุกอย่าง โคมไฟ ปลั๊ก สวิตช์ ตู้ไฟนับให้หมด 3. ก็ต้องวัดครับ วัดระยะทางเดินสายไฟ ท่อร้อยสายไฟทั้งหมด และสุดท้าย 4 คือจดบันทึกทุกอย่างที่เรานับและวัดมาเนี่ยลงในเอกสารสำคัญที่เรียกว่า Bill of Quantities หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า BOQ ครับ แต่มีจุดที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ คือการวัดความยาวสายไฟจากแบบแปลนตรงๆ เนี่ย มันไม่เคยพอใช้จริงครับ เพราะอะไร เพราะในความเป็นจริงเราต้องเผื่อระยะดิ่งจากฝ้าลงมาที่สวิตช์ไฟ หรือลงมาที่ปลั๊กไฟด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลย คือต้องบวกค่าเผื่อหรือ contingency เข้าไปอีกประมาณ 15-20%ครับ เพราะอะไร เพราะหน้างานจริงเนี่ยมันมีทั้งการดัดโค้ง การตัดทิ้ง หรือบางทีเจออุปสรรคที่ไม่ได้อยู่ในแบบ การเผื่อตรงนี้แหละครับ คือตัวช่วยชีวิตที่จะไม่ทำให้งบประมาณบานปลายทีหลัง โอเค พอเราได้รายการของทั้งหมดจาก BOQ มาแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือการแปลงร่างตัวเลขปริมาณของพวกนี้ให้กลายเป็นตัวเงิน หรือก็คือต้นทุนที่จะกลายเป็นราคาที่เราจะใช้ไปยื่นประมูลงานนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ ราคาที่เสนอเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเสาหลักสี่ต้นนี้ครับ ต้นแรกคือ ค่าวัสดุ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือราคาของที่เราต้องซื้อทั้งหมด ต้นที่ 2 คือ ค่าแรง ก็คือค่าจ้างช่างไฟต่างๆ นี่แหละครับ ต้นที่ 3 อันนี้สำคัญมาก คือค่าดำเนินการหรือ overhead ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกัน และต้นสุดท้ายก็คือกำไรครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นผลตอบแทนที่บริษัทต้องการ ตรงนี้แหละครับ คือคำเตือนจากคนที่ทำงานนี้มานาน เขาบอกว่าอย่าลืมต้นทุนแฝงเด็ดขาด ไอ้ค่าดำเนินงานหรือ overhead เนี่ย มันเป็นอะไรที่คนมักจะลืม หรือมองข้ามไปง่าย ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าโกดังเก็บของ ค่าขนส่ง หรือแม้กระทั่ง ค่ากาแฟที่ต้องเลี้ยงที่ปรึกษาโครงการ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันคือต้นทุนที่ต้องเอามาคิดให้หมด ไม่งั้นเข้าเนื้อแน่นอน แน่นอนครับว่าพอเวลาผ่านไปเทคโนโลยีก็เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของคนประเมินราคาไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า เครื่องมือของคนสมัยก่อน กับคนยุคดิจิทัลในปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน โห ดูภาพนี้แล้วเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ จากสมัยก่อนที่ต้องนั่งอยู่กับแบบแปลนกระดาษแผ่นเบ้อเร่อ ในมือมีปากกาสีๆไว้ขีด mark จุดที่นับแล้ว อีกมือก็ต้องคอยกดเครื่องนับ คลิก คลิก คลิกไปเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ ทุกอย่างจบในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว เปิดไฟล์ CAD หรือ PDF ขึ้นมา ใช้เครื่องมือวัดดิจิตอลลากๆ คลิกๆ ข้อมูลทุกอย่างก็วิ่งเข้าโปรแกรม Excel โดยอัตโนมัติ โอ้โห คือมันคนละเรื่องเลยครับ ทั้งเร็วขึ้น ทั้งแม่นยำขึ้นแบบมหาศาล เอาละครับ เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญไม่แพ้ขั้นตอนอื่นๆ เลยนะครับ นี่คือจุดที่ศาสตร์ของตัวเลข ต้องมาเจอกับศิลป์ของประสบการณ์ หรือที่บางคนเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณของคนประเมินราคานี่แหละครับ ก่อนจะกดปุ่มส่งใบเสนอราคาเนี่ยนะครับ มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า sanity check ก่อนเสมอ คือการเช็คความสมเหตุสมผลของตัวเลขที่เราทำมาทั้งหมดนั่นแหละครับ ทำยังไง ก็ง่ายๆ เลยค่ะ แค่ลองเอาราคาสุดท้ายที่เราคำนวณแบบละเอียดสุดๆ เนี่ย มาเทียบกับกฎ 10-15% ที่เราเคยประเมินแบบคร่าวๆ ไว้ตอนแรกดู ถ้ามันต่างกันแบบน่าเกลียดอย่างในตัวอย่างนี้ โครงการค่าก่อสร้าง 12 ล้าน แต่เราประเมินราคาระบบไฟฟ้าไปตั้ง 3 ล้าน ซึ่งมันคือ 25% เลยนะ แบบนี้คือสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยครับ ว่าเฮ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ อาจจะนับอะไรซ้ำหรือใส่ราคาผิด ต้องรีบกลับไปรื้อดูใหม่ทั้งหมดเลยครับ สุดท้ายนะครับ การเดินทางทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า งานประเมินราคา มันคือการผสมผสานที่ลงตัวจริงๆ ระหว่างศาสตร์ที่เป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจนเป๊ะๆ กับศิลป์ที่ต้องอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ตกลงแล้ว การประเมินราคาที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันได้ หรือมันเป็นศิลปะที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อฝึกฝนให้เชี่ยวชาญกันแน่ บางทีคำตอบที่แท้จริง อาจจะอยู่ในใจของคนที่ทำงานนี้ทุกๆ วันก็เป็นได้ครับ